ครับหลังจากไม่ได้อัพคลิปมานานนะครับ วันนี้นะครับจะมา พูดถึง var นะครับ var เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง นะครับ มีประโยชน์ยังไงเรามาดูกัน ผมสร้างคลาส var ขึ้นมาก่อน นี่ var argument นั่นแหละนะครับ ผมมี method main method ก่อนนะครับ var เนี่ยจะมาช่วยในการ ใส่ค่าพารามิเตอร์ให้ method เรา นะครับ มันจะช่วยยังไงนะครับสมมติผมมี method ตัวหนึ่ง เป็น static นะครับ method นี้ผมยังไม่ return นะครับ ผมยังไม่ return ค่า method ตัวนี้ชื่อเขานะครับจำนวนนับนะครับ นี่คือ method ของผม นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะรับค่าพารามิเตอร์เข้ามานะครับ ผมจะรับค่าพารามิเตอร์เข้ามาเนี่ยผมต้องพิมพ์นี้ x x นะครับ y z นะครับ ผมรับมาได้3ตัวนะครับ แต่ถ้าผมอยากรับตัวเลข 20 ตัว แล้วเอาเลข 20 ตัวเนี่ยมาบวกกัน นะครับ ผมต้องเขียนอย่างเงี้ย 20 ตัวเลย แล้วตัวแปรต้องไม่ซ้ำกันอีก โอ้โห วุ่นวาย นะครับ ผมอยากเอาเลข 20 ตัวที่ผมพิมพ์เข้ามาเนี่ยมาบวกกัน มันจะทำยังไง นะครับ ผมจึงมี var มาช่วยนะครับ มี var มาช่วย นะครับ var เขียนยังไงนะครับ นี่ผมจะรับค่าอะไรเข้ามา ผมรับตัวเลขนะครับ ผมรับตัวเลข ผมก็พิมพ์ไปอีกจุดจุดจุด แล้วก็ space bar ตามด้วยตัวแปร ก็คือ x ผมตั้งว่า number แล้วกัน นี่ นะครับ นี่คือ var ก็คือสามารถรับเลขเข้ามากี่ตัวก็ได้ ผมจะพิมพ์1ตัวจะรับเข้ามา100ตัว ผมก็ทำได้ ผมแค่พิมพ์แค่นี้เอง นะครับ นี่คือ var นะครับ เอาผมอยาก ให้เมื่อผมเรียก method ตัวนี้ไปใช้เนี่ย นะครับ ผมพิมพ์ก่อน method เขา นะครับ ตัวเลขของผมนะครับ ยัง error อยู่นะครับ ยังไม่สมบูรณ์ นะครับ ผมอยากพิมพ์เลขเข้าไปเนี่ยสมมติผมพิมพ์1ไป5ตัวเนี่ย ผมอยากให้ method ตัวเนี้ยทำการบวก เลข5ตัวเนี่ยให้ผมเราปริ้นออกมาให้ผม เข้าใจไหมครับ อยากให้ method เขาเนี่ย ทำการบวกเลข5ตัวพารามิเตอร์5ตัวที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย ให้ออกมานะครับ ผมก็ต้อง return มาเป็น int นะผมเอาใช้ return นะครับ ก่อนอื่นเลยผมมี int ก่อนตัวหนึ่งผมประกาศ int sum เท่ากับ0 นะครับ int sum เท่ากับ 0 ผมจะดึงนะครับ ดูสังเกตดีนะครับ ผมจะดึง number ผมจะดึงค่า parameter ที่ผมใส่เข้ามา กี่ตัวก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่าใส่มาเข้ามากี่ตัว เพราะผมใช้ var นะครับ แต่ผมจะดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ดึง number ทั้งหมดที่มีออกมาบวกกันนะครับ ผมก็ต้อง for อะไรครับ for in นะครับ ใช้ for in i แล้วก็ number นะครับ แล้วผมจะให้ sum นะครับ บวกเท่ากับ i นะครับ สุดท้ายผมตั้ง return ค่าเป็น int ถูกไหมถูกไหมครับ ผมก็ต้อง return sum กลับไปนะครับ ลองรันดูนะครับ นี่ก็จะได้ 5 เห็นไหมครับ ผมใส่ 1 เข้าไป 5 ตัว จากเดิมที่ผมต้องพิมพ์ int x int y int z int อะไรก็ไม่รู้อะนะครับ ให้ครบ 5 ตัว เพราะผมใส่เข้าไป 5 ตัว ผมใช้ var ผมสามารถพิมพ์กี่ตัวก็ได้นะครับ เรามาดูโค้ดตรงของส่วนของ method กันนะครับ เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ โค้ด method ผมเป็น static นะครับ ผมสามารถเรียกใช้ได้เลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องสร้าง object นะครับ return ค่าเป็น int นี่ก็คือ return int กลับไป return sum ก็คือ sum มี type เป็น int นะครับ ชื่อ method ชื่อเขา var argument นะครับ int number รับค่า parameter เป็น int นะครับ ใส่ใน number นะครับ ใส่ใน number ซึ่งจะรับเข้ามากี่ตัวก็ได้ นี่คือ var นะครับ มาบรรทัดนี้นะครับ ผมประกาศ int sum เท่ากับ 0 ก็คือ 0 นั่นแหละ sum นี้มีค่าเท่ากับ 0 ผลรวมนะครับ for int i นะครับ number นี่คือ for in นะครับ ก็คือสมาชิกของ number นะครับ i เนี่ยมันเป็นสมาชิกของ number number จะมีกี่ตัวก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ i เนี่ยมันคือสมาชิกของ number ซึ่งมันจะ for ก็คือมันจะ loop ทุกตัว สมมติ number เนี่ยผมรับมา 6 ตัวนะครับ ผมรับเข้ามา 6 ตัว อ่ะรับเข้ามา 5 นะครับ i ตัวเนี้ยก็จะทำตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 5 ซึ่งจะดึงค่ามาแต่ละรอบของมันนะครับ นี่คือ for in นะครับ ซึ่งรอบแรก i ก็เป็น 1 นะครับ แล้วมาบรรทัดนี้ sum บวกเท่ากับ i ก็คือ sum เท่ากับ sum บวก i นะครับ ถ้ายังไม่แม่นไปดู Java เบื้องต้นนะครับ สอนไปแล้วนะครับ sum 0 sum บวก i รอบแรกก็กลายเป็น 1 ถูกไหมครับ กลายเป็น 1 ปุ๊บ กลับมารอบที่ 2 เพราะมี 5 ตัวนี่ รอบที่ 2 ก็เหมือนเดิมนะครับ sum จากเดิมรอบแรกกลายเป็น 1 นะครับ ก็จะเอามาบวกอีก 1 ก็จะกลายเป็น 2 นะครับ เพราะมัน sum บวกเท่า sum เท่ากับ sum บวกนะครับ คือมันเอาตัวแปรเอาค่าเดิมของมันเนี่ย จากรอบแรกเป็น 0 รอบที่ 2 เป็น 1 นะครับ รอบแรกเป็น 1 นะครับ รอบ 2 กลายเป็น 2 แล้วก็บวก 1 อีกกลายเป็น 3 3 เจอสมาชิกตัวที่ต่อไปก็มาบวก 1 อีก กลายเป็น 4 sum เป็น 4 เจอตัวนี้นะครับ เจอตัวที่ 5 ก็บวกเข้าไปอีกนะครับ เมื่อบวกกันเสร็จทุกรอบนะครับ ก็จะ return ผล sum ออกมาครับ ซึ่งมี 1 ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ sum ก็เก็บค่าของมันได้เป็น 5 ก็ตอบมา 5 เพราะมันมี 1 5 ตัว ไม่ใช่ว่าเอาจำนวนของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมใส่ 5 ตัวแล้วปริ้น5มา ไม่ใช่นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนค่าดู 10 20 30 5 เรามาบวกกันก่อนนะครับ นี่เป็น 30 60 65 นะครับ 4 ตัวนี้บวกกันได้ 65 เมื่อผม run ออกมา เห็นไหมครับ ก็จะได้ 65 บรรทัดนี้คือ return ผลของมันครับ ซึ่ง sum จากกลายเป็น0เนี่ย เมื่อมาผ่านขั้นตอนนี้นะครับผ่านขั้นตอน for in นะครับ ปุ๊บ sum ก็จะกลายเป็น 65 ก็ return ออกมาตรงนี้นะครับ ประกาศ print แล้วก็เรียก method มาใช้ได้เลย ไม่ต้องสร้าง object นะครับ เพราะเป็น static เห็นไหมครับ นี่คือ var ครับ รับกี่ค่าก็ได้ ผมจะพิมพ์เยอะๆเลย ผมพิมพ์มั่วๆเนี่ยอ่ะ ผมพิมพ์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 ลอง run ดู เห็นไหมครับ ได้ 2,000 กว่า ก็คือพวกเนี้ยบวกกันได้ 2,000 กว่า นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น int นะครับ ตรงนี้จะรับเป็น string รับเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะรับเป็น string ก็ได้ รับเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นผม string แก้นะครับ ใครอยากเก็บโค้ดเมื่อกี้ไว้ก็คอมเมนต์เอาไว้ ไม่ต้องแก้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ดูผมรับ string เป็น name เข้ามานะครับผมเอาเหมือนเดิมแหละ name ซึ่งตรงนี้นะครับ for in นะครับ อย่าลืมเรื่อง for in นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะเอาผลของ string เข้ามา sum ก็เป็น int ไม่ได้ละ ผมต้องใช้ string นะครับ ตรงนี้ return กลับไปต้อง return กลับไปเป็น string นะครับ ต้อง return กลับไปเป็น string ตรงนี้ก็ต้องแก้หมดเลยนะครับ ไหน error ตรงไหนอีก แก้ให้หมดนะครับ คลิกขวา run ไฟล์ เห็นไหมครับผมก็ได้ hello กลับไปละ ผมพิมพ์อีกผมรับ string อีก a ผมรับ a รับ b นะครับรับ a รับ b run ไฟล์เห็นไหมครับ hello a b ก็จะออกมานะครับ ผมพิมพ์กี่ตัวก็ได้ เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะรับ string ก็ได้รับ int ก็ได้ เห็นไหมครับ แต่นะครับมีข้อจำกัดข้อหนึ่งนะครับถ้าผมจะรับ string แล้วก็รับ int ด้วย นะครับ เช่นผมจะรับ int อีกตัว int ว่าใช้ว่า i นี่แหละนะครับ อายุ พอรับอายุมา เอายังไงเนี่ย นะครับเรามาดูกัน นี่ขาดตัวหนึ่งนะครับ นะครับผมลบใหม่เลยดีกว่า นะครับ สมมติผมมี string มี var ตัวหนึ่ง รับ x เข้ามานะครับให้มัน return x กลับไป นะครับ นะครับแล้วผมอยากรับค่า string เข้ามาด้วยตัวหนึ่ง นะครับ มันไม่สามารถทำได้ นะครับเมื่อผมจะรับเพื่อผมใช้ var เนี่ยนะครับ ผมจะรับค่า string ได้ก็ต่อเมื่อค่า string นั้นอยู่ข้างหน้า var เราไม่สามารถนำมาต่อข้างหลัง var ได้ นะครับเราไม่สามารถนำอะไรก็ได้มาต่อ var ได้ ผมจึงต้องย้ายไปข้างหน้านะครับสังเกตดูดีๆผมย้าย string ไปข้างหน้า นี่ นะครับ ผมจะบวกอะไรอีก บวก name เข้าไปด้วย นะครับ ซึ่งผมจะใส่ชื่อก่อนตัวหนึ่ง ชื่อ win นะครับ เราใส่เลขเข้าไปกี่ตัวก็ได้ เพราะหลังจากพารามิเตอร์ string ตัวนี้นะครับ ก็เป็น var เป็น var นะ ผมใส่ 1 2 3 4 ผมใส่ 4 ตัวนะครับ เรามาดูที่ error กัน นะครับ ผม return sum ค่าที่ return ผมตั้งเป็น int อ่ะ แต่นี้ผมรับ string เข้ามาด้วย นะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น string นะครับ ต้องแปลงเป็น string นะครับ รันไฟล์ดู เห็นไหมครับ เท่ากับ ผลลัพธ์ออกมาก็เป็น 4 win คือ 1 เนี่ย มี 4 ตัวบวกกันได้ 4 นะครับ ถามว่าทำไมผมพิมพ์ win ก็เข้าไปก่อนเนี่ย เราพิมพ์ตัวเลขตามทีหลังนะครับ แต่ทำไมออกมาเป็นตัวเลขออกมาก่อนอ่ะก็เมื่อผมพิมพ์เข้าไปใน method ตัวนี้ มันรับตัวหนังสือเข้าไปก่อนก็จริงนะครับ แต่ตอน return ผลออกมานะครับ ตอนที่ผม return ผลออกมาเนี่ย มันรีผล sum ออกมาก่อน ก็คือเอาตัวเลขออกมาก่อน แล้วบวกด้วย name ทีหลัง ก็คือบวกด้วยค่าที่ผมรับเข้ามา ทีหลัง ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็น 4 win อย่างนี้นะครับ นี่คือผลลัพธ์ของมัน 13 win เห็นไหมครับ นี่คือเรื่องของ var นะครับ นี่คือเรื่องของ var เนี่ยก็คือ int จุดจุดจุดหรือ string จุดจุดจุด double จุดจุดจุดแล้วตามด้วยตัวแปร แล้วก็ใช้ for in ดึงผลเข้ามานะครับ ดึงผลของพารามิเตอร์ตัวของ var ออกมาว่าผมใส่เข้าไปกี่ตัว เอาค่าของมันเนี่ย ค่าของมันเนี่ยมาบวกบวกเก็บเก็บไว้ในผล sum นะครับ ในตัวแปร sum ซึ่งจะเก็บบวกค่าสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อสะสมจนครบค่าที่ผมพิมพ์เข้ามาปุ๊บ ก็ return ออกมา ก็จะได้ตามนี้ นะครับ นี่คือเรื่องของ var นะครับ 14 นาที